สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเองวันเดอร์ฟิงเกิลแล้ววันนี้ผมจะมาสอนอุ้ย เป็นนะครับทุกคนเดี๋ยวมานะครับ โอเคผมกลับมาแล้ว สำหรับคุณ DMBKRS ผมจะสร้างตัวนี้ใช่ป่ะไอ้ตัวเนี้ยตัวที่เป็นตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวผมสอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสอน ขอกดใจแป๊บ ผมจะสอนนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาใน Melon Playground แล้วเนาะ ให้เรากด map ไหนก็ได้ตามใจที่เราชอบเลย ถ้าตัวนี้ไม่ได้อยู่ใน map อะไรก็ได้ เพราะผมสร้างขึ้นมาเองใช่ สร้างขึ้นมาเอง ซึ่งวิธีการใช้ ซึ่งเจ้าตัวสมพงษ์เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ถ้าจะเอาเป็นตัวคอนสมมติว่าอยากได้แบบตัวละครตัวนี้ แบบอยากได้ตัวคอนให้เราเอาหัวมันออกมา เอาหัวมันออกมาเนาะ เมื่อเอาหัวมันออกมาแล้ว ก็เอาขาทั้งสองข้างของมันออกมาด้วย แต่ขานี้มันไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่ใหม่ ใหม่ โอเค ซึ่งเราเอาตัวคอนมาแล้วเราก็ เอาเจ้าตัวนี้มา ให้เราอ่ะ ให้พวกเราอ่ะ ดึงขามันมาหนึ่งข้างก่อน และเราก็กดลากไปตรงนี้ ให้เรากดลากไป เฮ้ย เฮ้ย กดลากไปเนาะแป๊บนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวหาทางแป๊บ แบบนี้แหละ กดเข้าไปแล้วเรากด delete it แล้วมันก็จะหายไปหัวกับขามันก็จะไม่ให้หายไป แล้วก็ใช้ยานี้ หรือยาอมตะก็ได้ ถ้าอยากให้มันเป็นอมตะ กดเข้าไป ก็แล้วก็กดที่ตัวมันแล้วกด delete it แล้วก็ ให้เราทำแบบนี้แล้วเราก็กดหยุดเข้าไป เอาขามันมา เราจะให้มันหันไปทางไหนก็ได้ แต่อย่าหาทำเพราะว่าถ้าหันไปแล้วเจ้าขานี้มันจะหันไปด้วย ใช่ เมื่อได้แล้วเนาะ เมื่อได้แล้ว ก็ให้มันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันยังไม่มีขาอีกอันหนึ่ง เป็นนะคะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปปรับแต่งหัวมันก่อน เมื่อได้แล้วเนาะ ได้แล้วใช่เปล่า ให้เราหันไปอีกข้างนึง แล้วก็เอาตัวคอนเอกมันอีกตัวมา แล้วเราก็ดึงขาไหนก็ได้ เอามันออกมาก่อน เมื่อได้มาแล้วเราก็กดแบบนี้เลย แป๊บนะฮะ แป๊บนึง เร็วๆ ไอคอน ผมดื้อ ผมดื้อ โอเค ไม่ดื้อละ เราก็กด delete อีกเข้าไป แล้วเราก็เอาตัวนี้ขึ้นมา หรือฟิตไว้ก่อนก็ได้ ไม่ให้มันออกมา ขามันจะได้ไม่ต้องแบบหล่น โอ้เมื่อได้แบบนี้แล้ว มันจะก็ยังมีเลือดอยู่ ก็ใช้ยานี้เหมือนเดิม หรือยามาตาไปได้ก็ได้ ผมย้ำไปแล้วนะ เรากดเข้าไปแล้วเราก็กดตรงนี้ ให้มันหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเราก็ กด stop เลย จุ๊บ พอถ้ามันไม่อยู่เข้ากันเราก็เอามาไว้ใกล้ๆตัวเจ้าหัว หัวของคอน เอาไปไว้ชิดแบบนี้เลยก็ได้ แต่ผมว่าแบบนี้ดีกว่านะ มัน work ดี แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็ กดตรงนี้เนาะ กดเข้าไปแล้วก็กดตัวนี้ แค่นี้ได้แล้วครับ ที่จะทำตัวอื่นก็ทำได้นะครับ อุ้ยลืมกด unfreeze โทษโทษ นี่ครับ เราจะได้ตัวละครแบบนี้มาแล้ว ใช่ แบบนี้แหละ ไปหาทำกันได้นะครับในแอป Melon Playground โอเค ถ้าอยากทำตัวอื่นก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ ถ้าอยากทำตัวอื่น ใครที่จำไม่ได้หรือใครรู้แล้วแต่ลืม ก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้ เพราะ ผมก็เพิ่งนึกออกว่า เออทำแบบนี้ดีกว่า ใช่ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊าย